不思議な道を歩き出す二人がいる。
ยอมแพ้แล้วยุติแค่นี้
ชัยโย
เก่งมากเพโดเก่งมากเพโด
คนเดียวพาพวกนั้นสี่คนเลยเจ๋งจริ่งๆ
เก่งเก่งเก่งเก ง
ยอดมากยอดมาก
เลย ต่อไปหัวหน้าทีมเสกเข็นออกมา
โอ้โห
กินเหล้าด้วย
เข้าสุราเหรอ
อ่ะสงสัยพวกหมัดเมา
เออ เออ เออเออ เออ หล่อไหมข้าแก่ป่านนี้ยังต้องลากสังขารออกมาสู้อีกอะ
ตาแก่คนเนี้ยเป็นใครกันเนี่ย
เออ
ขี้เมาไง
เออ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 
เสกเข็นผู้เฒ่าขบุญขึ้นเวทีแล้วน่าตกใจยิ่งนักโห
เพโดคู่ต่อสู้เป็นตะแก่ออมือหน่อยนะ
อย่าดูถูกผู้เฒ่าโคบุญนะ ท่านโคบุญผู้นี้เป็นยอดวิชาฝีมือหมัดเมาเยี่ยมจริงๆเลยฮะเป็นไง
ฮะ
เป็นมวยที่หลอกจู่โจมคู่ต่อสู้ด้วยกริยาท่าทางของคนเมายังไงยิ่งเมาเท่าไหร่ก็ยิ่งเก่งขึ้นเท่านั้น ในการแข่งเมื่อสิบปีก่อนท่านผู้นี้คนเดียวพิชิตคู่ต่อสู้ได้หมดทั้งทีมเลยห้าคนแต่ว่าวันต่อมาผู้เฒ่าโคบุญกลับไม่ได้มาที่สนาม ปล่อยคนอื่นในทีมลงแทน สำนักเสกเข็นก็เลยแพ้สำนักเราถ้าผู้เฒ่าโคบุญลงแข่งสำนักดอกไม้ขาวอาจจะไม่ชนะก็ได้นะเมื่อสิบปีที่แล้วเอ๊และตอนนั้นทำไมตาเฒ่าไม่ลงแข่งล่ะ เมาค้าง
แทงว่าลุกไม่ขึ้น
อุ้ย
หมัดเมาเหรอ
เบโด รอก่อน
ตอนกฎแสนเศร้าในสายตะวันตกตกตก
เจอหมัดเมาเจ้าน่าจะอยู่ได้นานสักแค่ไหนนะน่าดูจังเลย
เริ่มได้
ถึงจะเป็นคนแก่ ฉันก็จะไม่อ่อนข้อให้หรอก
เออ
อะไรนะ ทำแบบนี้แปลว่าไม่ต้องเกรงใจใช่ไหม เอาแล้วนะอย่า เฮ้ย เรโดพัง เฮ้ยโอ้โหอะไรกันเนี่ย
ก็ดูคนละเมอ
เฮ้ย
โอ้โห โอ้ล้มทั้งยืนเลย นี่ก็ตับแข็งกินหรอก
ยุติเท่านี้
เอ๊ะ
เอาคุณเปโล
เปโดรเธอสู้ได้ดีมากเลย
เปโดรทำใจดีๆไว้นะ
ผู้เฒ่าโคบุญฝีมือเข้มแข็งกว่าเดิมสุขภาพไม่เสื่อมโทรมเลยสักนิดเดียวนะเนี่ย สำนักตะไบขาวคนที่สองออกมา
ครับ
โช อย่าประมาทนะ
นี่เปโดอาการน่าเป็นห่วงนะส่งโรงพยาบาลเถอะ
อืมจู่ๆชีพจรเขาก็เต้นอ่อนลงทุกทีทุกทีอ่ะแปลก
ฮะ
คนต่อไปเป็นใครอ่ะ
โชจัง เธอเธอใช้วิชาหมอรักษาเปโดรอีกครั้งได้ไหมขอร้องแล้วนะ ใช้พลังลึกลับแบบตอนที่รักษาเขาให้ในแอฟริกาคืนปล่อยไปแบบนี้เปโดรของฉันตายแน่เลย
อย่าคลั่งครวญมาหน่อยนะกำลังอยู่ในการแข่งขันอันศักดิ์สิทธิ์ทุกคนมองเราอยู่นะรู้ไหม
แปลว่าคิดจะปล่อยให้เปโดรตายไปอย่างนั้นเหรอไอ้บ้าใจร้าย
ฉันไม่ได้พูดอย่างนั้นสักหน่อยนะโช
เข้าใจแล้วครับ
โชคุง
ขอบใจนะจ๊ะ
คนที่สองดอกไม้ขาวขึ้นเวทีแล้วกลับลงไปปรับเป็นแผนนะ
ไม่มีทางเลือกเลยครับ ผมต้องกลับไปช่วยชีวิตเพื่อนผมเพื่อนสำคัญกว่าครับ
เฮ้ยซาบซึ้งประทับใจเหลือเกิน <laughs> แบบนี้ต้องหลั่งน้ำตาจอมสุราบาน
หน่อยนะไอ้แก่ทำก็เจ็บไม่อยากร้องไห้ทำไม
ผู้เฒ่าของคุณร้องไห้เพราะเมาต่างหากเล่า
สือเมเคงขิโคทีอีคู่คง
จะโชว์ใช้วิชารักษาการบาดเจ็บภายในเลยเนี่ย
ทำแบบนั้นมันต้องระดมกำลังภายในเต็มที่เสียกำลังภายในหมดทั้งตัวขนาดนั้นก็ยอมอย่างนั้นเลยเนี่ยพรุ่งนี้มันเข้าแข่งขันรอบต่อไปไม่ไหวแน่ๆเลย
ดอกไม้ขาวคนที่สามออกมา
อาจารย์
อืมดูดีๆนะเปโดรถ้าเจอแบบนี้คุณจะใช้วิธีอย่างที่ฉันทำนะ
เออเออคนต่อไปเป็นใครครับ
อย่าบอกนะว่าดอกไม้ขาวทั้งทีมจะแพ้ตาแก่นั่นเพียงคนเดียวอ่ะจะไม่เชื่อหรอก
เริ่มเลย ยิ่งเมาเท่าไหร่ยิ่งเก่งขึ้นเท่านั้นอย่างนั้นเหรอ กรุณานะครับกรุณาสั่งสอนหน่อยนะครับ
เออ เออ โอ้โห
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ฮะ อะไรกันอ่ะ
เราจ๋าอยู่ไหนเราจ๋าโอ้
ขอโทษเลยนะ คุณตาเอ๋ย
มันทำยังไงนะ มองไม่เห็นเลย
อื
อืมอะไรเนี่ย
มของธรรมดา
เออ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 ช่วยรักษาต่อให้เสร็จได้ไหมอย่าดูเพลิน
เย่ รอบที่สามคู่ที่สี่สำนักดอกไม้ขาวเหลืออยู่สามคนจึงชนะไป
อาจารย์ขอบพระคุณนะครับผมนี่ไม่มีประโยชน์อะไรเลย
ไม่หรอกเปโดรสู้ได้ยอดมากเลย ใช่ถูกแล้ว
อืมอืม
สำนักดอกไม้ขาวชนะมาถึงตอนนี้ได้เพราะความมีใจสู้ของเธอนี่แหละ
อืมอืม ขอบคุณครับคุณเปโด พักผ่อนให้สบายเถอะครับ ไม่ รอบรองชนะเลิศพรุ่งนี้ผมก็จะลงแข่งอีกอืมอืม
เปโดรจังฉันสู้จนจะร้องไห้เปโดรน่ะสู้ตายถึงขนาดนี้แต่เจ้าพวกขนาดเบเบ้กลับหนีเอาตัวรอด
ฮะเออ
ป่านนี้ไม่รู้ไปเป็นเต่าหดหัวอยู่ในกระดองที่ไหนไอ้ขี้ขลาดอนาเบเบ้ไอ้ดำปือ
เออ
อ้าวอนาเบเบ้มาเมื่อไหร่เนี่ย
ขอโทษนะเปโดฉันผิดไปแล้วถ้าฉันอยู่เธอคงจะไม่เคราะห์ร้ายขนาดนี้หรอก
ไม่เป็นไรครับอย่าคิดมากเลยโชคุงช่วยรักษาให้ผมมีปัญหาแล้วครับคุณเบเบ้ก็มีน้ำใจอุตส่าห์กลับมา
เปโดพรุ่งนี้รอบรองชนะเลิศ เราต้องลุยให้ผ่านนะจะได้เข้าไปชิงชนะเลิศกับมังกรดำยังไงล่ะ
ครับ ผมไปคิดอย่างนั้นเหมือนกัน ลุยด้วยกันนะครับคุณอาราเบเบ้
อืม
<laughs>
อื
อืม
ม
ฮ่าดีจังเลยแบบนี้ทีมดอกไม้ขาวก็สามัคคีกันเข้มแข็ง รอบเราชนะเลิศพวกนี้เราต้องชนะอะไรอย่างแน่นอนเลยครับอาเจ
อืม
แต่กูอาราเบเบ้เปลี่ยนไปเหมือนเป็นคนละคนเลยนะครับ
อืม ฉันทำเพื่อพิทักษ์ทาจัง
ปกป้องอาจารย์นะฮะ
อืมนอกจากนี้ก็ยังทำให้อาจารย์ใหญ่ดีใจด้วย
คุณอานาเบเบ้
จริงๆแล้วคุณต้องการอะไรมากกว่ากันน่ะ
เลนโฮจ๋า
อะโธ่
อย่า
เสียงเหมือนหมากัดกัน
เก่งนะทีมดอกไม้ขาวคนแรกเนี่ย
อืมทีมโทอิงเคนน่ะสู้เป็นคนที่สี่แล้วนะ มาพอสู้ขึ้นมาความเคลื่อนไหวก็ผิดเป็นคนละคนไปเลยนะเนี่ย
สู้กับพวกมีกำลังภายในและอย่างงดงามทีเดียวเชียว
แต่ว่าเขาก็ลั่นปากถอนตัวจากการแข่งว่าจะกลับบ้านแล้วย้อนกลับมาอีกแบบนี้เขาจะมีอะไรเกิดขึ้นกับอานาเบเบ้ล่ะมั้งสงสัยจริงๆเลยนะ
ถ้าจะไปเจออะไรเข้าจริงๆอันนี้ไอ้เจ้านานาเบเบ้
แพ้ไม่ได้ถ้าแพ้แล้วก็มังกรดำจะกลายเป็นผู้นำบังคับให้สามสิบสองสำนักแห่กันมาฆ่าทาจังเรายอมไม่ได้
สงสัยว่าตอนที่เดินทางกลับไปตามภูเขาอะนะคงจะเจอสาวกำลังปวดท้องอืด ขณะที่เจ้าหล่อนกำลังถอดกางเกงอานาเบเบ้ก็คิดจะทำไม่ดีมีร้ายก็เลยโดนสาวหลอกให้ไปตามในพงหญ้ารกๆน่ะที่แท้สาวคนนั้นก็เป็นปีศาจธนุกิเองอะนะเหม็นอืออีกต่างหากมันลักสมุดธนาคารกับตราลายเซ็นหนีไปไง
อืมอืมอืม
เอ้ย
ดูท่าเจ้าดำน่ะมันใกล้จะหมดแรงแล้วนะ
สู้ก็ใช้กำลังภายในโจมตีมันตั้งรับได้ไม่นานนักหรอก
เออไอ้เบือกเอ้ยฉันก็จะสู้ไม่ไหวแล้วนะเออ
ว้าวว้าวว้าว เอาเลยสำเร็จแล้ว
รัดคอได้แล้ว
เย้เย้เลยเลยเลยฆ่ามาเลยฆ่ามันนี่อย่าดึงเลย
เออเออเออต้องรัดจนมันยอมแพ้ให้ได้เพราะแรงฉันเหลือน้อยไม่พอที่จะตีโต้กลับอีกต่อไป เอ้ย
แหลกขึ้นอีกแหลกขึ้น ต้องอ่อนแรงให้แน่ๆเลยรัดแน่นๆรัดแน่นๆรัดแน่นๆแน่นแน่น
อืมเออ มันจะระดมกำลังภายในฟาดหัวนาเบเบ้ถ้าไม่รีบทำให้หายใจไม่ออกแล้วก็แพ้แน่ๆเลยอ่ะโอ้ยทำไงดีเออเลเซฟาคิเรนคิคาคิฮะ อานาเบเบ้
รัดแรงๆเลยนะเบเบ้รัดเข้ารัดเข้าไปอีกรัดเลยรัดเลย
เลนเซคาคิคิเลนคิคา
เฮ้ยนี่นี่ฉีกปาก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 
ถูกฉีกปากท่องมองไม่ชัดนะ
เออ
ฮะ
เออเออ
ป้องกันการใช้กำลังภายในมีวิธีอย่างนี้ด้วยเหรอเนี่ยทวีต้องหนีแทบตายลูกเดียวซะอีกนะ
เฮ้ยนี่อ่ะ
อ่า
โอ้ย
ชัยโยล้มแล้ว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 
โอนาเบเบ้ชนะแล้ว
ยุติเท่านั้น
แทบขาดใจ โอ้ เออเออ
เก่งมากอานาเบเบ้ อ้าวสเถนเผลอ
รอบรองชนะเลิศคู่ที่สองสำนักดอกไม้ขาวเหลือห้าคนเป็นฝ่ายชนะไป น่าทึ่งจริงๆ ใช้นักสู้คนแรกคนเดียวเอาชนะรอบรองชนะเลิศไปได้ เจ้าคนที่มาช่วยเนี่ยมันซ่อนฝีมือแท้จริงเอาไว้รอบสามมีเจ้าเปโดรรอบนี้ก็มีเจ้าอนาเบเบ้ ไม่มีปัญหาหรอกฉันลุยผ่านรอบรองชนะเลิศมาด้วยตัวคนเดียวเหมือนกันความสามารถจริงๆของฉันน่ะย่อมไม่แพ้พวกนั้นอย่างแน่นอนอยู่แล้วเราไม่อยากจะคุย
ช่วยหน่อยเถอะเคคะริวเอ็นแกสองคนน่ะช่วยกำจัดเศษสวะให้หน่อยเถอะนะ คนที่เราประมาทไม่ได้มันจะไม่ใช้ความสามารถแท้จริงออกมาหมดร้อยเปอร์เซ็นต์มีสามคน คือทาจังโช แล้วก็โยนี่แหละ
อ่านี่ตัวเองตะกี้โยจังยังปิ๊งปิ๊งอยู่เลยจู่ๆสลบไปแล้วไม่รู้เป็นไรอะ
ก็ทำไมสลบไปล่ะ
ทำไมถึงสลบเหรอ
ทาจัง
ไม่รู้
ตอนมันเข็นตาเท่าโขบุญใช้กระบวนท่ายังไงขนาดเรายังมองไม่เห็นเลยนะเนี่ย
ลองใช้การกระตุ้นดูดีไหม
นึกแล้วว่า ฉันจะต้องสู้กับมันเอง
อย่า
อาจารย์ทำแบบนี้ก็ควรจะเจ็บหนักขึ้นแล้วมั้งครับ
ทำไมอ่ะ ทำใจสบายเถอะริโคหาจังนะฉันจะล้มมันด้วยตัวฉันเองนะ
พี่เปีย
อืม อืม
อุ๊ยขอร้องนะรีบอย่าไปตายนะ
อืม นั่นใคร โถ่เอ้ยเจ้าหมาจิ้งจอกขี้เรือนเองนะเนี่ย นี่กรีกรีกรี อาจารย์โยกับอาจารย์ใหญ่นี่ ขอโทษนะ ทำมาอีกครั้งหนึ่งเถอะนะ
อะไรขอร้องนะหรืออย่าไปตายนะ
อ่าสองคนนั้นมีความสัมพันธ์กันแบบนั้นเหรอ แต่รู้สึกว่าเป็นคู่ที่มีเลสในต้องหลบหลบซ่อนๆพิกลนะ
ทั้งสองเป็นคู่รักที่สัญญาว่าจะแต่งงานกัน
อืม
จนกระทั่งนักสู้สามคนของสำนักเราถูกยาพิษตายไป อาจารย์ใหญ่ ซึ่งเป็นเจ้าสำนักหลอกไม้ขาวทุกรุ่ง ต้องผ่านการคัดเลือกและว่าเป็นผู้สืบสายเลือดโดยตรงจากปฐมปรมาจารย์ทางอาจารย์ใหญ่ลูกที่เจ็ดสิบสี่มีบุตรธิดาสามคนลูกสาวคงโตคือท่านเรนโฮ อาจารย์ใหญ่เป็นคนปัจจุบัน ลูกชายคงโตชื่อท่านโอเซ คนรองลูกชายชื่อท่านชูคินคุณชายทั้งสองล่วงสามารถขึ้นลำลงตำแหน่งอาจารย์ใหญ่ไล่ แต่ว่า คุณชายใหญ่กับคุณชายรองลงพวกมังกรลำวางยาพิษตายไปซะแล้ว อืม
อืม เพราะสองคนเป็นนักสู้ที่ได้รับเลือกให้เข้าแข่งขันในครั้งนี้ใช่ไหมหืม พอถูกพวกมังกรดำลอบฆ่าก็เหลือเรนโฮคนเดียวที่มีสิทธิ์ที่เป็นเจ้าสำนักจึงถูกยกให้เป็นอาจารย์ใหญ่ขึ้นมาละสินะ
อืมฮะ
แต่เรื่องนั้นไม่เห็นจะเป็นอุปสรรคเลยทำไมสองคนจึงแต่งงานกันไม่ได้ล่ะหืมมันเรื่องอะไร
มันเป็นกฎของสำนักตะวันตก
เจอ
อาจารย์ใหญ่ของสำนักที่เป็นผู้นำของสายตะวันตกห้ามแต่งงานกับคนในสำนักเดียวกันอย่างเด็ดขาดเลยครับ
เฮ้ยทำไมตั้งกฎบ้าๆอย่างนี้ล่ะ
เพื่อป้องกันการรวบอำนาจไว้ในสำนักเลียวนะสิกฎนี้ใช้มาเรื่อยตั้งแต่ห้าร้อยปีก่อนแล้วครับ
งั้นระหว่างที่เรนโฮจังเป็นอาจารย์ใหญ่สองคนก็แต่งงานกันไม่ได้นะสินะหืม
ใช่แล้วครับ ตราบใดที่สำนักหลอกไม้ขาวยังเป็นอันดับหนึ่งในสายตะวันตกอยู่แต่งไม่ไล่ครับ
งั้นรอบชิงชนะเลิศพรุ่งนี้ถ้าดอกไม้ขาวแพ้มังกรดำได้เป็นผู้นำสายตะวันตกแทนสองคนก็แต่งงานกันได้ละสินะใช่ไหม
ถูกแล้วครับ นี่เป็นชะตาอาภัพ
ฉันจะต้องสู้เพราะถ้ามังกรดำได้ครองบัลลังก์เป็นผู้นำ มันจะบังคับให้นักสู้ทุกสำนักกลายเป็นนักฆ่ารับจ้างไปหมดถึงยังไงก็แพ้ไม่ได้เด็ดขาดฉันไม่ยอมแพ้ไม่ยอมแพ้เด็ดขาด
ทำไมว่าอย่าต้องเกิดมาในตระกูลอาจารย์ใหญ่ด้วยโชคชะตากลั่นแกล้งเรายิ่งนักอุ้ยเศร้าใจ
ฉันเนี่ย
ฮะ
ฉันจะ สู้อย่างสุดชีวิตเพื่อเธอนะ
อ้า อาจารย์โย ซึ้งใจ
ซึ้งซึ้งใจก็ไม่มีละ ยืน
จูบเลยจูบเลยจูบเร็วเร็วเข้าสิจูบจูบ
ไม่โรแมนติกนะ เฮ้ย
อาจารย์โย
เออ เออ ใหญ่อย่างนั้นแหละ
เขาบอกว่าจะกลับแต่เขาจะกลับอย่าห้ามคุณเบเบ้ครับอย่าทำเป็นเด็กๆไปหน่อยเลยครับลืมสัญญาเมื่อวานแล้วหรือยังไงอะ
นายจะไปเป็นลูกผู้ชายเอาซะเลย
การแข่งขันของชาวยุทธสายตะวันตกครั้งที่ห้าสิบเอ็ดรอบชิงชนะเลิศกำลังจะเริ่มขึ้นณบัดนี้
เย้ เออเออคงเป็นการต่อสู้ที่ดุเดือดแน่หวังว่าคงไม่มีใครตายอีกนะ
ตัวแรกไอ้คนแรกออกมา
นึกแล้วว่าต้องเป็นเจ้านี่คนใช้วิชาดูดพลังที่ชนะมาได้ด้วยตัวคนเดียวฝ่ายมังกรดำแล้วคนแรกของดอกไม้ขาวล่ะเน่เน่เน่อย่ามาจูจีต่อหน้าฉันแบบนี้
อะไร
อย่าอย่า
มาพานพาโลกับลิงเหรอเดี๋ยวเธอตบหรอก
อะไรเรา
รอบรองชนะเลิศถึงแกชนะไม่ได้ตัวคนเดียวเก่งแค่ไหนก็ไม่สนละอันนาเบเบ้ฉันจะดูพลังแกให้หมดเลยใครดูให้ดีเถอะ เอ๊ะ มามองใครอยู่อ่ะ ฮะ อะไรกัน
อ๋อ
คู่ต่อสู้แกคือฉัน อะอาจารย์โยแข่งเป็นคนแรกเหรอ ไม่มีกติกาที่ห้ามเปลี่ยนลำดับคนแข่งนี่นะใช่ไหมฮะ
ฮะคนแรกไม่ใช่ฉันหรอกเหรอ
ทำไมอาจารย์โยทำอย่างนี้ล่ะอาจารย์
อาจารย์โยแข่งเป็นคนแรกเพราะเขาตั้งใจจะสู้คงเลียว
ฮะ
เสียลายนะคุงเปโลคุงอานาเบเบ้เหลือพลังไม่พอที่จะต่อสู้กับพวกมังกรดำอาจารย์โยน่ะมองออกตั้งแต่แรกเขาตั้งใจจะใช้ความสามารถตัวเองคนเดียวพิชิตมังกรดำให้หมดทั้งห้าคนเลย การที่เขาถนอมพลังไว้ไล่เต็มที่เช่นนี้เพราะว่าพวกท่านช่วยสู้มาตลอด เรารู้สึกขอบคุณยิ่งนะ ถ้าไม่ต้องกังวล
หน่อยได้ทำไมพูดอย่างนั้นคู่ต่อสู้ไปตั้งห้าคนนะ ทำไมถึงไม่เชื่อใจเพื่อนบ้างเล่า
เออ
ทาจัง อย่าไม่ได้ปล่อยฝีมือที่แท้จริงออกมาทั้งหมดนะ
อืม
อาจารย์โยไม่อยากให้คนอื่นต้องเสียสละมากไปกว่านี้ ในฐานะครูฝึกของหลอกไม้ขาวสำนักสูงสุด เขามีเจตนากล้าแข็งที่จะรับผิดชอบและรักษาศักดิ์ศรีของสำนัก
แข็งเป็นหินเลย ใช่ไหม มั่นใจเกินไปละนี่เท่ากับขุดหลุมฝังตัวเองละ เริ่มได้ เยอะเออ เออ เฮ้ย เยอะ เยอะ
ทำยังไงมองไม่ทัน โอ้ยกระเด็นไปโน่นเลย
กระเด็นไปถึงที่นั่งคนดูเลยนะ
โอ้เก่งจังเลยยอดเยี่ยมเหนือธรรมดา
อ่ายุติเท่านี้ ขอโทษนะ เขาฉันเป็นคนแรกต้องเก็บให้หมดจึงเล่นแรงไว้ก่อน เอาละคนต่อไปเป็นใคร ออกมาได้ละ
いつか子供の頃見えてた神様も消え派手な色でごまかしていた夢もドレスもそんな私の心の中の白い花に愛を注いだ。